สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้น FC เรื่อง แฟนฉันแอบมีชู้ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go คุณคะมีอะไรคะคุณ วันนี้ผมจะไปทำงานนะ เอ๊ะ วันนี้วันเสาร์ไม่ใช่เหรอคะ ไหนงานบริษัทของคุณเขาบอกว่าหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์ไงคะ มันมีงานสำคัญน่ะ งานเร่งด่วนด้วย ผมต้องไปสิ ไม่ไปก็ไม่ได้เงิน ให้ฉันไปส่งไหมคะ ไม่อ่ะ ผมกลับดึกหน่อย เพราะว่างานนี้สำคัญแล้วก็เยอะมากด้วย คุณกับลูกนอนก่อนเลยก็ได้นะ หรือว่ากินข้าวรอกันก่อนเลยก็ได้ เพราะว่าผมกลับเย็นๆนู่นน่ะ อ๋อค่ะ แต่ฉันงงอะปกติงานของคุณ หยุดพูด ผมจะไปทำงานแล้วนี่มันก็สายแล้วนะ ค่ะค่ะถ้างั้นก็ทำงานดีๆนะคะ เนี่ยคุณจะตามผมมาทำไมเนี่ย ฉันก็จะลงไปข้างล่างเหมือนกันค่ะ แปลกๆแฮะ อุ๊ยตามมาทำไมเนี่ย ลงมาแค่นี้ใช่ไหม ฉันว่าจะไปส่งคุณด้วย ผมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ผมไปเองได้ เข้าใจไหมที่รัก เดี๋ยวผมจะ อุ๊ย คุณดั้งดุ่งจังเลยอะผมดั้งแมบ ผมไปก่อนนะ ค่ะ ทำงานดีๆนะคะ ครับ กลิ้ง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 ตึ๊บ สวัสดีครับ ใครครับเนี่ย จำหนูไม่ได้หรอคะ น้ำหวานไง น้ำหวานสุดสวยของพี่ไงคะ อ้าว น้ำหวานเองเหรอครับเนี่ย พี่กำลังจะไปหาพอดีเลยจ้า โห พี่เคอะจะมาทุกอาทิตย์เลยเหรอ เมียพี่ไม่ว่าหรอคะเนี่ย จะว่าทำไมแล้ว มันไม่รู้สักหน่อยว่าพี่อะไปหาน้ำหวาน พี่แค่มาทำงานเอง บอกมันแค่นี้มันก็เชื่อแล้ว สรุปแล้วเนี่ย พี่จะเลิกกับเมียพี่เมื่อไหร่คะพี่เค น้ำหวานทนไม่ไหวแล้วนะ อยากอยู่กับพี่เคจนตัวสั่นเลยนะเนี่ย อีกไม่นาน รอให้พี่ได้มรดกจากมันก่อนเถอะ พี่จะฆ่ามัน แล้วให้มันเซ็นสัญญามรดก ยกมรดกให้ฉัน แล้วพวกเราสองคนก็จะได้อยู่บ้านนั้นไง พี่เคตั้งใจขับรถเถอะค่ะ น้ำหวานจะนอนรอพี่นะคะ แหมน้ำหวานนี่ พูดช่างน่ารักจริงๆเลยนะครับผม พี่กำลังไปหาเดี๋ยวนี้แหละใกล้ถึงแล้ว ค่ะ ปกติ เขามีงานพิเศษหรือว่างานด่วนด้วยเหรอ บริษัทก็อยู่ตรงนี้นี่หว่า ลองเดินไปถามดูก็ได้ นี่ไงบริษัท โอ้ยวิ่งมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เพราะชุดแท้ๆเลยเนี่ย ว่าจะไปสัมภาษณ์งานแต่ตื่นไม่ทันซะงั้น เฮ้ยช่างมันเถอะ รถล่ะ เอ้าไม่เห็นมีรถเลย สงสัยไปซื้อของกินละมั้ง อ้าวสวัสดีค่ะ คุณพิมพ์ สวัสดีค่ะ พอดีว่าสามีฉันได้มาทำงานที่นี่หรือเปล่าคะ ชื่ออะไรครับ เคค่ะ เค อ๋อ เขาลา1 อาทิตย์นะครับ1 อาทิตย์ แล้ววันนี้เขาทำงานด้วยเหรอ อันนี้เปลี่ยนคนทำงานครับ แล้วงานด่วนล่ะ งานด่วนบริษัทเราไม่มีงานด่วนนะครับ มีแต่งานธรรมดาธรรมดาทำตามสบาย ทำเสร็จแล้วก็กลับบ้านครับ ไม่ทราบว่าคุณเคได้บอกคุณหรือยังคะว่า คุณเคลางาน1 อาทิตย์นะครับ แล้วคุณเคไปไหนอะ เขาบอกว่าเขาจะไปอยู่กับคุณไปเที่ยวกับคุณนี่นา เอา แล้วอย่างนี้ก็คือ เคโกหกฉันน่ะเหรอคะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ คุณพิมพ์ มีงานทำหรือยังครับเนี่ย ฉันยังเลยค่ะ ว่าจะไปสัมภาษณ์งานอยู่ บริษัทผมกำลังรับงานผู้หญิงอยู่เหมือนกันนะครับ งานอะไรเหรอคะ เป็นผู้ช่วยบอสครับ อ๋อ ยากไหมคะเนี่ย ไม่ยากครับ แค่เป็นผู้ช่วยแค่นั้นเอง อ๋อค่ะ ว่าเดี๋ยว วันหลังฉันจะมายื่นใบสมัครนะคะ ครับผม เอ๋ เคก็ไม่อยู่ บอกว่าลางาน1 อาทิตย์ ไม่มาทำงานตั้งแต่ลาแล้ว แล้วจะลาไปไหนอะแถมบอกว่าลาไปเที่ยวกับฉันด้วย ใช่ จำได้ ฉันรู้แล้ว โทรศัพท์ของเคเป็น iPhone 14 แล้วมันก็เชื่อมต่ออีเมลของฉันด้วย ฉันจะลองตาม GPS ไปดูก็แล้วกัน ตามสัญญาณของโทรศัพท์ พิงกี้ลูก พิงกี้ เอ้า บันไดอยู่ข้างนอกลืมปุย พิงกี้ลูก ตื่นหรือยังเนี่ย แค่ลงไปกินข้าวดีกว่า ลงไปกินข้าวดีกว่า ลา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  ลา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  มาแล้วมาแล้วค่ะ เรียกอะไรคะคุณแม่ ไปไหนคะ เราจะสะกดรอยตามพ่อแกไป พ่อหนูเหรอ น่าสนุกจังเลยแม่ ตามยังไงอะ คือว่าโทรศัพท์ของพ่อเป็น iPhone 14 ใช่ปะ แล้วมันก็เชื่อมกับอีเมลของ แม่ แล้วอีกเครื่องหนึ่งมันก็อยู่กับแม่ มันสามารถถ้าเกิดแบบ เวลาโทรศัพท์อยู่ไกลๆอ่ะ มันจะแจ้งเตือนว่าโทรศัพท์คุณอยู่ไกลเกินไป และคราวนี้เราก็สามารถสะกดรอยตาม GPS ของคุณได้เลย จริงเหรอคะ ไปสะกดตามรอยพ่อแกกัน มาถึงแล้วเรียบร้อย น้ำหวานอยู่ไหนเอ่ย น้ำหวานครับอยู่ไหนเอ่ย พี่มาหาแล้วนะ อยู่ในนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่ น้ำหวานของพี่ ตาเอ โอ้ยพี่เคมาแล้วเหรอคะ พี่มาแล้วไง มาหาน้ำหวานไงจ้าคิดถึงมากเลย พี่เคก็นะ ไม่ได้เจอกันแค่วันเดียวเอง จะมาคิดถึงน้ำหวานอะไรเร็วขนาดนั้น แหม วันนี้ต้องจัดซะหน่อยแล้ว จัดอะไรคะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ นี่ไงเจอร่องรอยแล้วไปลูกปะ ตามหาพ่อกัน เย้ เราจะกลายเป็นนักสืบแล้วค่ะแม่ แม่ไม่ตลก ไม่ตลกก็ไม่ตลก แล้วแม่จะสะกดตามพ่อทำไมอะคะ เฮ้ยแม่ไปที่บริษัทพ่อนะสิ วันนี้พ่อแกจะไปทำงานใช่ไหมล่ะ เอาบริษัทพ่อไม่ได้หยุดหรอ หยุดนะสิ ก็เปลี่ยนคนแบบก็เปลี่ยนคนมาทำแทน นั่นแหละ เพื่อนเขาบอกว่า เพื่อนแม่บอกว่า พ่อ ลางาน1 อาทิตย์แล้ว วันนี้ก็ไม่เห็นมาทำงาน แม่ก็เลยอยากสะกดรอยตามน่ะ ว่าพ่อแกจะไปตรงไหนไปที่ไหน ไปอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ไปแอบกินเบียร์นะ ถ้าเกิดแอบกินเบียร์นะแม่จะเขิกกะโหลกให้มันแบบ ยุบเลย แม่งยิ่งแต่หัวจากเธออีกด้วย ให้มันยุบเข้าไปเลยอ่ะ โอ้ดีจัง หนูก็อยากทุบเหมือนกันค่ะแม่ทุบหัวพ่อ ถ้างั้นก็ เราก็มาทุบด้วยกันเถอะนะลูกเนาะ ฮ่าฮ่าเกินปุยหมุย แม่มาที่นี่ทำไมอ่ะ นั่นไงรถพ่อแก จอด ทำไมมาถึงมาอยู่บ้านหลังนี้ได้นะเนี่ย สะกดรอยตามพ่อมาจนเย็นเลยนะเนี่ย ดูสิ ทำไมรถพ่อแกถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ไหน เขาไปในบ้านเลยเหรอเนี่ย ประตูก็ไม่ได้ล็อกด้วย โอ้โห บ้านแม่งสวยกว่าเราอีกอะ เฮ้ย พ่อแกจะมาทำอะไรที่บ้านหลังนี้วะเนี่ย บ้านใครก็ไม่รู้ ในห้องนี้เหรอ ไม่มีนี่ แล้วอยู่ที่ไหนเนี่ย ปิดตาเลยนะ ปิดตาเลยลูก ไม่ปิดไม่ปิดจะดูจะดู ปิดเดี๋ยวนี้ ปิดก็ได้ ปิดแล้วปิดแล้ว เฮ้ย ทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณเค คุณเคได้ยินฉันหรือเปล่า ฮะ ฮะ ใครเนี่ย พิมพ์ คือมันไม่ใช่อย่างที่พิมพ์คิดนะ ไม่คิดเหรอ ไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดเหรอ แล้วที่คนนอนกอดมันอ่ะมันหมายความว่าไง ผมไม่ได้กอด นี่ คุณเค ไหนคุณบอกว่าคุณจะฆ่าเมียตัวเอง แล้วก็เอาทรัพย์สินสมบัติมาให้ฉันไงคะ รีบฆ่าตอนนี้สิ หอ นี่คือวางแผนกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคุณพิมพ์ พี่เค พี่เคจะไปไหนอะอยู่กับน้ำหวานก่อน มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ พิมพ์ มันไม่ใช่อย่างที่คิดเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดได้ยังไงอะ ลูกก็เห็น ลูกเป็นพยานได้ ไหนอะลูก หนูอยู่ด้านนอกประตู นี่คุณมีเมียมีลูกแล้ว คุณยังจะแอบมีชู้อีกเหรอ ถ้าเกิดฉันไม่ไปดูที่ทำงานนะ ฉันคงไม่รู้หรอกนะ ว่าคุณน่ะ จะแอบมาอยู่กับชู้ นี่ รู้จักกันมานานหรือยังอะ แหม เป็นปีแล้วแหละ ตอนที่แกไม่รู้ นั่นแหละยายพิมพ์ รู้จักชื่อฉันด้วยเหรอ ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง คุณฟังผมก่อนนะ คุณจะมีอะไรมาแก้ตัวอีกฮะ ฟังผมก่อน แอบดูหน่อยนะ แอบดูหน่อย คุณจะมีอะไรมาแก้ตัวไหม หลักฐานมันคาหูคาตาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเกิดรู้แล้วก็เลิกกับมันไปสิคะเค ฮะ ส่วนเรื่องทรัพย์สมบัติอะนะ ฉันเขียนมรดกให้ลูกทั้งหมดแล้ว ไม่มีส่วนไหนเป็นของคุณ บ้าน รถทุกคัน เป็นของลูกทั้งหมด ไม่ใช่ของคุณ เพราะว่าคุณไม่มีสิทธิ์แตะ มัน แต่ว่าบ้านนั้นผมเป็นคนผ่อนแล้วก็ซื้อมาเลยนะ นี่ พี่เคคะ ถ้าไม่มีบ้านอยู่มาอยู่กับน้ำหวานก็ได้นะคะ <laughs> รักกันมากสินะ รักกันมากสินะ ถ้ารักกันมากอะก็ไปอยู่ด้วยกันเลยไป ฉันจะไปทำ เรื่องหย่า คุณพิมพ์ ผมขอโทษ ให้อภัยผมเถอะนะ ฉันให้อภัยคุณมากี่ครั้งแล้ว เรื่องบงเรื่องเบียร์เรื่องเหล้า เรื่องแฟนเก่าคุณ ฉันก็เคยให้อภัยมาแล้ว แต่นี่เรื่องชู้อีก ฉันรับไม่ได้ แถมคุณยังโกหกฉันอีกว่าคุณไปทำงาน งานมันค้าง งานสำคัญ พอฉันไปถามเพื่อนของคุณ เขาก็ตอบว่าคุณ ลางาน1 อาทิตย์ ฉันก็เลย อะไรอะคุณ ใช่แล้วคุณรู้ที่นี่ได้ยังไงอะผมงงมากเลยนะ พี่เคคะ เฮ้ย สมัยนี้ จะมีอะไรล่ะคะ ก็แอบติดกล้องไว้หน้ารถสิคะ คุณแอบติดกล้องไว้หน้ารถเหรอ ไม่ iPhone 14 ของคุณน่ะ มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ฉันไหม มันเชื่อมอีเมล เบอร์โทรศัพท์เหมือนกัน ฉันก็เลยรู้ที่มาของคุณ ที่คุณมาอยู่กับชู้ ฉันเกลียดคุณ ฉันเกลียดคุณที่สุด เราเลิกกัน ฉันจะไปเซ็นสัญญาหย่า แล้วฉันก็จะบอกให้ลูกอยู่กับฉัน แอบดูนิดนึงนะจ๊ะ ขอดูก่อน ขอดูก่อน แล้วคุณน่ะ ก็ไสหัวไปจากบ้านฉันด้วย เสื้อผงเสื้อผ้าไม่ต้องใส่ ถอดบ็อกเซอร์ออกมา ตัวนี้ก็แพง เป็นพัน ฉันจะเอาไปขายต่อมือสอง ให้คนที่ยากไร้เขาใส่กัน ถอดมาสิ ถอดมา คุณมันจะเกินปุยมุ้ยเนี่ย ผมไม่เหลืออะไรแล้วนะ น้ำหวานของคุณไง เงินน่ะ ฉันจะบอกให้เพื่อนของคุณ ให้ย้าย เอ้ย ให้ทำการให้คุณลาออก ไล่คุณออก ฉันจะบอกให้เพื่อนคุณไล่คุณออก ฉันไม่อยากอยู่คุยกับคุณแล้ว ไป ลูกกลับบ้านกัน พี่เคจะไปไหนเหรอคะ พี่เคยังจะตามมันไปอีกเหรอ แล้วน้ำหวานอ่ะ แป๊บหนึ่ง พิมพ์ พิมพ์กลับมานี่ก่อนนะพิมพ์ เฮ้ยน้ำหวานอย่ามาเกะกะดิ ไปลูกไป จากนี้ไป เราจะไม่มีพ่อ แม่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ให้ลูก น้ำหวาน ขนาดคุณยังเรียกชื่อผิดเลย แล้วฉันจะมีหน้าให้อภัยคุณได้ไหมอ่ะ ยายน้ำหวานแกก็โปออกมาข้างนอกนะ คนอื่นเขามองกันเต็มละ หน้าไม่อายวะ ลุกไป ไม่ต้องร้องไห้ แม่ยังมีหนูอยู่ รถคันนี้เดี๋ยวฉันจะเก็บมา เดี๋ยวฉันจะกลับมาเอา iPhone 14 ตังมา กุญแจรถมา เอ้ยคุณ มันจะเกินปุยมุ้ยของผมนะคุณ ของฉันอย่า เพราะมันเป็นชื่อฉันทั้งหมด ไปกันเถอะลูกกลับบ้านกัน ต่อไปนี้เราจะไม่มีพ่อแล้วนะ ทำไมอะคะแม่ พ่อแกมีชู้ ไม่นะผมไม่เหลืออะไรแล้ว ตังค์สักบาทผมก็ไม่มี นี่พี่เคให้ตังค์มันไปหมดเลยเหรอ กุญแจรถ iPhone 14 พี่เอาไปให้มันหมดเลยเหรอ พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว พวกนั้นเป็นชื่อของพิมพ์ หือ ถ้าพี่เคไม่มีอะไรนะ ก็เชิญออกจากบ้านหนูไปเลย ไม่ต้องกลับมาให้หนูเห็นหน้าอีกเข้าใจไหม เพราะว่าพี่เคไม่มีประโยชน์ละ หมดประโยชน์ละทำไมอ่ะ เพราะพี่ไม่มีเงินไงจำเอาไว้ไม่ต้องมาบ้านนี้อีกนะ เดี๋ยวน้ำหวาน น้ำหวาน ทุกคนทิ้งผมไปหมดเลย ผมไม่เหลือใครแล้วจริงๆอ่ะ บ็อกเซอร์ตัวนี้แม่งถอดทิ้งเลยดีกว่า ไปโชว์เขาดีกว่า โรคจิตบุกลาน ขอฟรีนะครับ กินไปหนุ่ม อร่อยจังเลยอ่ะ หายเศร้าเลย <laughs> ทุกคนทิ้งผมไปหมดเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ